สวัสดีครับกลับมาพบกับผมครับ SC Service วันนี้เรามีสาระดีๆสั้นๆมาให้ดูครับ เกี่ยวกับเจ้านี่ครับ รางครอบท่ออ่านี่คือรางครอบท่อแอร์นะครับเดี๋ยวผมแยกออกมาให้ดู นะครับ นี่รางครอบท่อ ทำไมต้องใส่รางครอบท่อ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ
นะครับรางครอบท่อที่เราใส่นะครับ ก็ดูสวยงามครับ ก็ป้องกัน ป้องกันท่อที่อยู่ภายในได้นะครับ ก็อายุการใช้งานก็นานพอสมควรแล้วแต่บางเครื่องก็ตากแดดก็ อยู่ได้ <coughs> น้อยกว่าพวกที่อยู่ในร่ม นะครับ ก็แอร์ตัวนี้ครับ เราไม่ได้ใส่รางครอบท่อนะครับ ดูครับ ฝีมือแมวล้วนๆเลยครับ มาลับเล็บกัน นะครับ หมาแมวชอบมากนะครับ ก็ นี่ครับผลงานของแมว นะครับก็ทำให้ท่อออกมาสัมผัสอากาศโดยตรงนะครับ บางทีก็การถ่ายเทความร้อนก็ผิดปกติไปนะครับ ก็แอร์ก็อาจจะทำงานหนักขึ้น นะครับ
ก็สรุปเกี่ยวกับเจ้ารางครอบท่อนะครับ อย่าง บางบ้านที่สะดวกติดก็แนะนำให้ติดนะครับ ถ้าบ้านไหนมันมันไม่สะดวกจริงๆก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ดูแลรักษากันก็ระวังเรื่องแมวเรื่องหมานะครับ ก็ตรวจเช็คกันดูนะครับ เพราะว่ามันจะแบ่งเบาภาระของเครื่องปรับอากาศได้นะครับ ถ้าท่อมันออกมาจากตัวหุ้มฉนวนของมันตัวฉนวนของมันเนี่ย ก็อาจจะสร้างภาระให้กับเครื่องปรับอากาศของเราหากินไฟมากขึ้นนะครับ แล้วก็ เย็นน้อยลงนะครับ มีผลหมดทุกอย่างนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมีสาระดีๆ นำมาฝากแบบนี้กันอีก ไปแล้วครับ สวัสดีครับ